วันนี้เราจะมีกินโปรนักเก็ต 18 ชิ้นเพียง 88 บาท ไป เข้าร้าน ตอนนี้ก็ได้มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปกินกัน ตอนนี้ผมก็ได้จัดโปรมาเรียบร้อยเรามาดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง หนึ่งกล่อง สองกล่อง ได้ถึง 3 กล่องเลยอ่ะ 88 บาทโคตรคุ้ม แล้วก็มาแกะดู ที่โปรนี้หากินยากมากเลยนะ นักเก็ต 88 เนี่ย กล่องหนึ่งก็ 6 ชิ้น ก็อร่อยอยู่ ปกตินักเก็ต ถ้าซื้อกินพวกนี้ค่อนข้างที่จะราคาแบบแรงอยู่ แต่ว่า ซื้อกินอันนี้ตกชิ้นละ 5 บาทกว่าเองนะครับผม แล้วก็จิ้มกับซอสบาร์บีคิว ของนี้ซอสบาร์บีคิวนี่คือกินกับนักเก็ตนี่เข้ามาก แจ่มมาก ก็คือจะได้กล่องละ 6 ชิ้นจ้า แจ่มมาก ไปซื้อกินกัน โอ้โห จิ้มซอสเยิ้มๆ โคตรแจ่ม อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย ฟินมาก ปริมาณเยอะและถูกด้วย